ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคุณนกนะคะ วันนี้คุณนกขออนุญาตเกาะติดสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ นั่นก็คือสหภาพเมียนมานะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่ติดกับทางไทยทางแถบตะวันตกนะคะ ซึ่งตอนนี้ปัญหาของเมียนมาก็คือเกิดการสู้รบภายในประเทศนะคะ กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ คุณนกก็ขออนุญาตเลยนะ เล่าสู่กันฟังนะคะ คุณนกทราบว่าหลายๆท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่ก็ติดตามเหมือนกัน ใช่ไหม ทุกท่านก็ทราบเลยใช่ไหมคะว่าตอนนี้สถานการณ์ของเหตุการณ์ทหารพม่านะคะ ก็เข้าสู่วิกฤตนะคะ จะรอดหรือไม่รอด เรามาดูกันช่วงเดือนเมษายนนะคะ ว่าจะผ่านพ้นเดือนเมษาไปได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ทั่วประเทศเมียนมานะคะ ก็ละสำละสายนะคะ เพราะว่าพลังนะคะกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ หลายๆกลุ่มนะคะ ก็รวมตัวกันนะคะ โจมตีนะคะ เท่ากับว่ารุมเผด็จการทหารพม่านะคะ เพราะว่ารัฐต่างๆนะคะที่อยู่ในประเทศพม่านะ ก็จะได้เปรียบเพราะอยู่ติดชายแดนใช่ไหมคะ ส่วนรัฐเมียนมานะคะ จะอยู่กลางเลยนะ กลางของประเทศเลยนะคะ คุณนกจะเล่าช้าๆนะคะ เล่าสู่กันฟังนะคะ จะเริ่มจากรัฐไทยใหญ่เลยนะคะ นั่นก็คือรัฐฉานนะคะ รัฐฉาน ซึ่งมือพื้นที่ติดกับเมืองไทยตั้งไล่เลยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ขึ้นไปเชียงใหม่เชียงรายนะคะ เนาะ ทุกท่านจะนึกภาพออกนะคะ ว่ารัฐฉานจะติดด้านนี้นะคะ ก็ติดทางชายแดนนะคะ อืม ติดชายแดนทางแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงรายนะคะ แล้วก็เลยขึ้นไปทางภาคเหนือของรัฐฉานนะคะ นั่นก็คือคะชินนะคะ ซึ่งคะชินนี่ก็รู้สึกว่าจะไล่ทหารพม่าออกเกือบจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ประกาศตัวเองเป็นรัฐอิสระนะคะ คือปกครองตัวเองเลยนะคะ ซึ่งมีถ้าคุณจำไม่ผิดก็มีสามกลุ่มนะ มีกลุ่มโกกั้งตะอ้างเนาะ อืม ที่ร่วมกันและอีกกลุ่มหนึ่ง คุณนกจำไม่ได้ขอโทษทีเนาะ และตอนนี้จีนก็บีบบังคับให้พม่าเจรจานะคะ กับ กลุ่มทั้งสามกลุ่มนี้นะคะ คุณนกคิดว่า กลุ่มชาติพันธุ์ต้องได้เปรียบอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าประเทศจีนยืนข้างกลุ่มชาติพันธุ์อยู่แล้วใช่ไหมคะเนาะ แล้วพอพูดถึง รัฐกะฉินแล้วใช่ไหมคะ ก็ออกไปทางตะวันตกที่ติดกับประเทศอินเดียนั่นก็คือรัฐสกายนะคะ รัฐสกายนี่ก็โจมตีหนักเลยนะ แล้วก็ยึดได้หลายหัวเมืองเลยนะคะ รัฐสกายนี่ก็มีความใกล้ชิดกับประเทศอินเดียใช่ไหมคะ อินเดียก็หนุนหนุนโย <laughs> อันนี้ ทุกท่านที่ติดตามก็จะทราบอยู่นะคะ ขอโทษนะคะ คุณนกชำเลืองตาไปเพราะว่าคุณนกเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมา สัญญาว่าจะมุ่ง ไปที่ กล้องอย่างเดียวนะคะ รัฐสกายนี่ก็ รู้สึกว่าจะ ยึดฐานพม่าได้หลายแห่งเลยนะ ยึดได้หลายหัวเมืองนะคะ อ่าพอหลังจาก รัฐสกายก็ มารัฐชิน รัฐชินนี่ก็ติดกับประเทศอินเดียนะคะ ก็รัฐชินนี่ก็รู้สึกจะเข้มแข็งนะคะ แล้วก็บุกยึด หัวเมืองนะคะ หัวเมืองใหญ่ๆได้หลายหัวเมืองเลยนะคะ ก็ยอมรับว่า รัฐชินก็รบเก่ง ก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครหนุนหลังนะคะ ก็ติดประเทศไหนประเทศนั้นก็ต้องหนุนอยู่แล้วใช่ไหมคะ อืมเนาะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่า ผู้นำของประเทศอินเดียจะไม่คุยกับ ทหารพม่าแล้วนะคะ ไม่คุยกับอีมิงมิงออนไลน์แล้วนะคะ รู้สึกว่าจะคุยกับ รัฐต่างๆนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ ในการที่จะสร้างถนนเนาะ ประเทศอินเดียนี้เขามีจุดมุ่งหมายมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะว่าเขาจะ สร้างถนนใช่ไหมคะ ค่ะต้องขอโทษนะคะ ก็พอดีระหว่างที่นั่งทำคลิป เล่าสู่กันฟังกับพลัง เอฟ ซี ใช่ไหมคะ พอดีมี <laughs> งานเข้ามานะคะ มาติดต่อจองเวลานะคะ ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ บุ๊กเวลานะคะ เป็นที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็มาพูดกันต่อถึงรัฐชินนะคะ รัฐชินนี้ก็ รบเก่งนะคะ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่า รัฐชินนี่ ได้อาวุธจากประเทศอะไรนะคะ และประเทศอะไรที่หนุนหลังอยู่แล้ว ตอนนี้ประเทศอินเดียนะคะ ก็ไม่คุยกับ รัฐบาลทหารพม่าเลยนะคะ ก็จะคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์ในการสร้างถนนนะคะ เพราะว่าประเทศอินเดียเขาก็มีนโยบายมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ในการสร้างถนนนะคะ เพื่อ เข้ามายังรัฐต่างๆนะคะ อืมเนาะ อ้าว รัฐชินเสร็จก็มาพูดถึงรัฐยะไข่ รัฐยะไข่ ที่ หลายๆท่าน ก็ทราบกันอยู่เนาะว่า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ โรฮิงญา โรฮิงญาที่ ประเทศพม่าไม่ยอมรับว่าเขาเป็นพลเมืองของประเทศพม่านะคะไม่ยอมรับเขาเป็นพลเมืองของประเทศพม่าแต่ทำไม มิงอองไลน์นะคะถึงไปเกณฑ์เอาเขามา ร่วมทัพอันนี้คุณนกก็ไม่ทราบเนาะไม่ยอมรับเป็นพลเมืองของประเทศพม่าแต่ไปเกณฑ์เข้ามาเป็นทหาร มาร่วมทัพกับ กองทัพทหารพม่านะคุณนกก็แปลกใจเนาะ นั่นก็คือ รัฐยะไข่นะคะ หลังจากรัฐยะไข่ตอนนี้รัฐรัฐยะไข่ก็มีการสู้รบกันนะสู้รบอย่างหนักเลยนะคะ แล้วก็มาถึงรัฐมอญรัฐมอญนี่ก็อยู่ใต้เลยนะคะใต้ของประเทศพม่าแล้วก็ ใต้ของประเทศไทยนะคะ รัฐมอญนี่รู้สึกว่าจะได้เปรียบตรงที่ว่าติด ติดกับทะเลเนาะ <laughs> ติดกับทะเล แต่ รัฐมอญก็ไม่ได้ติดกับประเทศไทยนะแต่ก็อยู่ใกล้เคียงนะคะ เพราะเขารัฐมอญนี่เขาจะติดกับรัฐกะเหรี่ยงรัฐกะเหรี่ยงจะติดติดไทยเลยใช่ไหมคะอืมเนาะ รัฐมอญนี่ก็เมื่อก่อนนี่จะเฉยๆไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะตอนนี้เริ่มเลยนะคะรัฐมอญนะคะเริ่มต่อสู้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ประกาศตัวเป็นอิสระเมื่อไหร่นะคะเพราะว่า ทำตัวเงียบมานานแล้วนะคะส่วนรัฐกะเหรี่ยงนะคะรัฐกะเหรี่ยงนี่จะสู้รบมาตลอดนะคะ สู้รบตลอดแล้วรัฐกะเหรี่ยงนี่โอ้โหรบเก่งไม่รู้ว่า ได้ใครเป็นผู้หนุนนะคะรบเก่งจริงรัฐกะเหรี่ยงตามที่คุณนุกติดตามนะคะอืม เนาะแล้วก็รัฐกะเหรี่ยงนี่ก็จะมาช่วงหลังนี่จะเบาๆนะคะแต่ตอนนี้รัฐกะเหรี่ยงเริ่มบุมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะมา เล่าเล่าให้ฟังนะคะว่ารัฐกะเหรี่ยงเนี่ยบลูมยังไงนะคะ โจมตีกันอย่างไรนะคะรัฐกะเหรี่ยงต่อไปก็เป็นรัฐกะยารัฐกะยานี่รู้สึกจะยึดพื้นที่ได้หมดแล้วนะคะรัฐกะยานี่เป็นรัฐที่เล็กที่สุดนะคะ ที่ติดกับชายแดนไทยทางภาคตะวันตกของไทยใช่ไหมคะ รัฐรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็รัฐกะยาเนี่ยเป็นรัฐเล็กๆแต่ตอนนี้โอ้โหรัฐกะยานี่คุณนกบอกตรงคุณนกไม่รู้จักนะคุณนกเพิ่งมารู้จักเพียงไม่นานนี้นะคะแต่รัฐกะยานี่เป็นรัฐเล็กๆนะคะแต่ว่ารบเก่งมากๆเลยนะรัฐกะยานี่จะอยู่ติดกับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ อยู่ตอนบนของรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ติดกับแม่ฮ่องสอนเนาะ รบเก่งแล้วรู้สึกว่าจะยึดพื้นที่ได้หมดแล้วนะคะถ้าคุณนกถ้าคุณนกติดตามข่าวไม่ผิดพลาดนะคะ รัฐกะยานี่ก็ไม่รู้ว่าใครหนุนหลังเหมือนกันทำไมรบเก่งอะไรขนาดนี้นะคะอืมเนาะแล้วก็กองกำลังก็ สร้างขึ้นมาเพียงไม่นานนะแต่โอ้โหทำไมทำไมแข็งแกร่งก็ไม่ทราบนะรัฐกยาเนี่ยคุณนกก็ยังแปลกใจนะต่อไปก็เป็น รัฐฉานนะคะรัฐฉานของเจ้ายอดศึกที่คนไทยรู้จักนะคะแล้วก็เคารพนะคะเคารพรักใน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 ตัวของ ท่านนะคะเจ้ายอดศึกนะคะซึ่งเป็นผู้นำทหารสูงสุดของไทยใหญ่นะคะก็คือรัฐฉานนั่นเองนะคะคุณนกต้องขอบอกก่อนนะคะว่ารัฐฉานนี่มีรัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้นะคะรัฐฉานเหนือนี่ผู้ผู้นำก็คือเจ้าปางฟ้านะคะ อ่าแล้วก็ส่วนรัฐฉานใต้นี่ก็ผู้นำก็คือเจ้ายอดศึกนะคะเมื่อก่อนนี้ฉานเหนือกับฉานใต้นี่ <coughs> ขอโทษนะคะ คุณนกเริ่มมีปัญหาแล้ว เขาจะไม่ถูกกันนะคะเขาจะเป็นปรปักษ์จะลบกันมาตลอดเวลานะคะเพราะว่าเหตุผลที่เขาลบกันนะคะเพราะว่า ฉานเหนือนะคะอันนี้คุณนกพูดตรงๆเลยนะคะฉานเหนือเขาไม่ไว้ใจฉานใต้ เขากลัวว่าพอมา ร่วมรับจับศึกกันแล้วเดี๋ยวฉานใต้ก็จะไปเกาะมือประวัติศาสตร์มันมีใช่ไหมคะ ทุกท่านจำได้ไหมคะราชา ยาเสพติดเนาะ ราชายาเสพติดเอ๊ะท่านชื่ออะไรนะ อืม ตอนนี้เสียสูญเสียชีวิตเลยนะก็เป็นผู้นำของรัฐฉานใต้เนาะ ก็เป็นราชา ราชา ยาเสพติดใช่ไหมคะตอนนี้สหรัฐเขาต้องการตัวต้องการตัว แล้วก็เหมือนกับถูกกดดันเนาะราชาเสพติดคนนี้ เขาก็เลยเข้าไปมอบตัวกับทหารพม่าไปอยู่ในความคุ้มครองของประเทศพม่าและพม่าก็ไม่ยอมส่งตัวให้สหรัฐใช่ไหมคะอืมแล้วเขาก็สูญเสียชีวิตไปในระหว่างที่คุมขังนะคะที่ประเทศ ที่ทหารพม่าคุมขังอยู่อืมแล้วก็พอท่านเสียชีวิตใช่ไหมคะ เจ้ายศศึกก็เลยขึ้นมาเป็นผู้นำ เพราะว่า ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาก็ยอมจำนนกับทหารพม่าคืนอาวุธอะไรหมดเลยตอนนี้ฉานเหนือเขาก็เลยไม่ไว้ใจพอผู้นำของเจ้าเจ้ายศศึกขึ้นมาเป็นผู้นำเจ้าฟางฟ้าก็เลยไม่ไว้ใจก็เลยสู้กันแต่ตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่า ใครเป็นตัวกลางระหว่างฉานเหนือกับฉานใต้ คุยกันเนาะก็ตกลงกันได้ตอนนี้ฉานเหนือกับฉานใต้เขาไม่รบกันแล้วนะคะเขาจะอยู่นิ่งๆตอนนี้นิ่งมากเลยนิ่งสงบมากเลยนะคะ ฉานเหนือกับฉานใต้แล้วก็ว้าแดงว้าแดงก็นิ่งสงบมากว้าแดงนี่ ต้องการที่จะ ได้ เชียงตุง เชียงตุงนี่ต้องพูดกันเลยนะตามประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนาะอดีต เชียงตุงนี่เคยเคยเป็นของประเทศไทยเนาะแล้วก็เสียไปเสียไปแดงก็ต้องการ ต้องการเชียงตุงมากที่สุดเพราะเชียงตุงนั่นมัน มันเป็นแหล่งเศรษฐกิจเลยนะคะมันโอ้โหมันเจริญนะเพราะมันติดกับไทยใช่ไหมคะแล้วมันเป็นเป็นไอ เป็น จังหวัดจังหวัดหนึ่งของคนไทยเมื่อก่อนใช่ไหมคะไม่ว่าอะไรถ้ามันอยู่ใกล้ๆกับชายแดนน่ะเพราะมันเจริญตามไทยนี่คะ ว้าแดงก็เลยอยากจะได้แต่ถ้าคุณนกถ้าจะให้คุณนกเชียร์นะคะคุณนกไม่อยากให้เชียงตุงต้องตกไปเป็นของว้าแดงนะคะเพราะว่าเชียงตุงเคยเป็นของไทยนะคะ ถ้าจะอยู่ในการครอบครองนะถ้าสมมติว่าพม่าแพ้ใช่ไหมคะเผด็จการทหารพม่ามินออนไลน์แพ้นี่เชียงตุงนี่คุณนกอยากจะให้รัฐฉาน ไทยใหญ่เข้าไป ครอบครองไปไปปกครองมากกว่านะคะน่าจะเป็นของเพราะว่าเชียงตุงนี่มันก็เป็นอยู่ในรัฐฉานอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่อยากให้ไปอยู่ในน้ำมือของว้าแดงใช่ไหมคะอยากให้อยู่ในมือในน้ำมือของ ฉานใต้ของเจ้ายศศึกมากกว่าเพราะว่าอย่างไร ไทยใหญ่ไทยก็พี่น้องกันสายเลือดกันตั้งแต่อดีตใช่ไหมคะ เราก็ไม่อยากเมื่อก่อนเราเสียดินแดนเชียงตุงไปใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ ถ้า เราไม่ได้กลับคืนมาก็ขอให้อยู่ในมือในน้ำมือของเชียงของไทยใหญ่มากกว่านะคะเพราะว่าไทยใหญ่กับไทยใกล้ชิดกันเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะอันนี้คุณนกก็พูดตามตรงนะนี่คือพูดตามความรู้สึกของคุณนกนะคะอ่าตอนนี้พูดจบแล้วตอนนี้เรามาพูดถึงรัฐกะเหรี่ยงตอนนี้รัฐกะเหรี่ยงนะคะด้านชายแดนนะคะที่อำเภอแม่สอดนะคะตอนนี้โอ้ร้อนเลยเดือดเลยนะคะเพราะว่า กะเหรี่ยงเริ่มแล้วนะคะหลังจากที่เบาๆนะก็ก็ออมออม ออมออมเนื้อออมตัวนะเก็บแรงไว้นะคะตอนนี้ก็มาบูมแล้วตอนนี้แม่สอดนะคะแม่สอด แม่สอด สุดเดือดร้อนรุ่นะคะเพราะว่า สหภาพ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะคะ เค เอ็น ยู นะคะ ซึ่งผู้นำก็คือท่านพลเอกนะคะ บ บจแฮเป็นผู้ ผู้เอ่อเป็นรอง ผู้บังคับบัญชาการทหารนะคะ พลเอกบจแฮนะที่คนไทยรู้จักและคนไทยจะสนับสนุนมากที่สุดนะคะ ท่านพลเอกนะคะบจแฮนี่เป็นทหารในทหารที่รบเก่งนะคะ ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นผู้นำที่ ประชาชนของชาวกะเหรี่ยงรักมากที่สุดเลยนะคะ ถ้า ผบผบผบทบคนใหม่นะที่จะขึ้นนะคะน่าจะเป็น พลเอกบจแฮอย่างแน่นอนนะคะเพราะตอนนี้ พลเอกบจแฮนะคะสั่งการนะคะ ให้สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะ บุกนะคะโจมตีนะ แล้วก็ เค เอ็น ยู นะคะได้ร่วมกับ กองทัพ กำลังปกป้องประชาชน บี ดี เอฟ นะคะฟังให้ดีๆนะคะ บี ดี เอฟ นะคะ มันชื่อมันคล้ายใกล้เคียงกับ บี จี เอฟ นะคะ บี จี เอฟ ของหม่องชิตูนะคะหม่องชิตูนี่ก็เรารู้อยู่เนาะว่ามีอิทธิพลทางด้านเมียวดีนะคะ เมียวดีเมียวดีที่อยู่ตรงกันข้ามกับ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากของเรานะคะ อ่ามาพูดถึงรัฐกะเหรี่ยงตรงนี้รัฐกะเหรี่ยง โจมตีอย่างหนักเลยนะคะใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะก็ บุกโจมตี ยึดสถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจที่อยู่ในเมียวดีนะได้เป็นผลสำเร็จนะคะ ตอนนี้ รัฐบาลทหารพม่านะก็ โจมตีหนักเลยนะคะเพื่อจะยึดคืนนะคะ อืมตามที่คุณต้องติดตามเนาะ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะเขาก็ จะยึดเมียวดีอยู่แล้วนะคะแต่เขาขอยึด เมือง กอกะเละก่อนนะคะกอกะเละนี่มันเป็น เมืองท่าสุดท้ายที่เมืองกอกะเละนี่มันติดกับชายแดนชายแดนพม่าพม่าติดกะเหรี่ยงใช่ไหมคะ ชายแดนพม่ากับกะเหรี่ยงเขาก็จะบุกยึดตัวนี้ให้ได้ก่อนถ้าบุกยึดตัวนี้ได้เสร็จปุ๊บเขาก็จะอยู่บุกเมียวดีแต่ตอนนี้เขาบุกหนักเลยนะคะจริงๆแล้วเขาบุกตั้งแต่วันที่เจ็ดเลยนะคะเจ็ดมีนา เจ็ดมีนาเขาบุกหนักกะเหรี่ยงนี่เขาชอบ เขาเขาก็ถือเหมือนคนไทยเนาะถือเคล็ดลับเขาจะใช้เลขเจ็ดนะคะเป็นวันที่เขาจะ จัดงานหรือบุกโจมตีอะไรก็ช่างนะคะ เขาจะใช้เลขเจ็ดเป็นสัญลักษณ์นะคะแล้วก็วันที่เจ็ดเขาโจมตีตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วใช่ไหมคะคุณนกคิดว่าเขาคงจะ ยึดกอกะและได้แล้วนะคะ ก็ถ้ายึดได้แล้วเขาก็จะปิดเลยนะคะปิดปิดพรมแดนชายแดนระหว่างกะเหรี่ยงกับพม่าใช่ไหมคะ ก็ถ้าปิดได้ก็ ทหารพม่าก็จะบุกเข้ามายากยากมากนะคะเพราะว่า เพราะว่ากะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะเขาก็ วางแผนไว้หมดนะปิดกั้นหมดแล้วนะคะไม่ให้ กองทัพบกเข้ามาได้ง่ายๆนะคะ ถ้าจะเข้ามาตอนนี้ก็คือกองทัพอากาศนะคะคือต้องใช้เครื่องบินรบแล้วทิ้งระเบิดนะคะเพื่อจะมาปูทางให้กับทหารบกเข้ามานะคะแต่คุณนกคิดว่ายากมากนะคะเพราะว่า กองกำลังทหารกะเหรี่ยงนะเขาวางกำลังไว้แล้วนะคะแล้วก็เขาก็ได้เขาไม่ได้รบโดดเดี่ยวนะคะเขาได้รวมกำลังกับ B บี ดี เอฟ นะคะคือกองกำลังปกป้องประชาชนใช่ไหมคะก็ถ้าติดตามก็จะรู้ว่ากองกำลังกะเหรี่ยงนะคะสหภาพกะเหรี่ยงนะคะรบเก่งมากๆ เค เอ็น ยู นี่รบเก่งมากไม่รู้เก่งเหมือนใคร เก่งเหมือนเพื่อนบ้านเครื่องข้างบ้านนะคะแล้วก็ บี ดี เอฟ นี่ก็เก่งนะคะกองกำลังปกป้องประชาชน เขารวมกำลังกันนะคะแล้วเขาก็ เขาคงบุกยึดกอกะเละได้เป็นสำเร็จแล้วนะคะก็ตอนนี้เขาเริ่มเอาที่เมียวดีแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วตอนนี้เขายึดกองทัพไม่ใช่ยึดกองทัพ ยึดสถานีตำรวจเมียวดีแล้วนะคะแล้วก็จากการที่เกิดการปะทะนี่นะคะก็ ทำให้ประชาชนนี้สูญเสียชีวิต จำนวนมากกว่าห้ารายแล้วนะคะแล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกมากมายนะคะตามที่คุณนกติดตามข่าวเนาะแล้วคุณนกคิดว่า เกมครั้งนี้นะคะ การที่สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะคะแล้วก็กองกำลังปกป้องประชาชนนะคะ บี ดี เอฟ นะคะก็รวมกำลังกันเขาก็จะตีเมียวดีให้ได้นะคะเพราะว่าเมียวดีนี่มันอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดเนาะแล้วก็เป็นเมืองเป็นเมืองท่าสำคัญนะคะระหว่างชายแดนนะคะ ระหว่างการขนถ่ายสินค้าก็ต้องผ่านเส้นทางนี้นะคะเป็นเส้น แล้วก็ จุดคนข้ามแดนเนาะ ถ้าจะข้ามไปเที่ยวประเทศพม่าก็เข้าเข้าด่านนี้แหละค่ะแล้วก็ถ้าเขายึดได้เนาะถ้าเขายึดเมียวดีได้นี่ก็กะเหรี่ยงก็ปิดเส้นทางนะคะเส้นทางหลวงเส้นทางใหญ่เลยนะคะทุกท่าน ทุกท่านที่อยู่ด้านนั้นก็จะรู้ใช่ไหมคะอยู่อำเภออำเภออำเภอแม่สอดใช่ไหมที่ที่อยู่ ไม่ไกลจากเมียวดีใช่ไหมก็จะรู้ว่ามันจะมีเส้นทางหลวงเส้นทางสายหลักเลยนะคะที่ ทำการขนส่งสินค้าอะไรเนี่ยถ้าเขายึดเมียวดีได้ปุ๊บจบแน่นอนประเทศพม่าจบเลยเพราะว่า กะเหรี่ยงเขาจะปิดกั้นถนนเลยนะคะถนนทางหลวงใหญ่ ไม่ให้ ทหารพม่าเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จบเกมเพราะว่าตอนนี้อย่างที่คุณนกบอกนะคะคลิปต่างๆที่ผ่าน ที่ผ่านๆมานะคะว่า พม่าถูกล้อมหมดเลยนะคะถูกล้อมด้วยกลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์นะคะตั้งแต่รัฐกะเหรี่ยงอ่ะก็ล้อมเลยติดกับไทยใช่ไหมล้อมตั้งแต่จังหวัดกาญ กาญ ตาก แล้วก็ ถึงแม่ฮ่องสอนเสร็จปุ๊บก็เป็นรัฐกะยา รัฐกะยาก็ติดกับไทยก็ล้อม พอขึ้นไปอีกนิดก็เป็นรัฐฉานรัฐฉานก็ล้อมอีกติดชายแดนอีกติดไทยอีกพอขึ้นไปถึงรัฐกะชินรัฐกะชินก็ติดจีน ถ้าสมมุติว่า รัฐทั้งหมดนี้นะที่คุณนกเอ่ยขึ้นมาเนี่ยคือรบชนะเลยนะคะ รัฐพม่าก็อยู่ตรงกลางนะคะรัฐพม่าไม่มีทางออกนะคะมีทางออกอยู่ทางเดียวก็คือทางออกทะเลนะใต้สุดของประเทศพม่าเล่ากันเล่าสู่กันฟังเนาะเล่าเข้าๆ อืม คุณนกก็ไม่ทราบว่าทุกท่านคิดอย่างไรนะคะ คุณนกก็ขอเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะที่ต่อสู้นะคะ มายาวนานถึงเจ็ดสิบกว่าปีนะคะ ก็ ถ้าจะให้มีการเจรจามันก็คงเจรจาไม่ได้แล้วเพราะว่า ตอนนี้ กลุ่มชาติพันธุ์เขามั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาชนะแน่นอนนะคะเพราะว่า แต่ละฐานของพม่านะคะก็ถูกยึดนะคะ ถูกยึดฐานถูกยึดอาวุธยึดรถถังยึดรถถังได้แล้วก็เผาเลยนะคะ แล้วก็ นอกจาก ยึดฐานได้ ยึดอาวุธได้นะคะ ฐานบางฐานนี่ ฐานพม่าก็หนีนะคะคือทิ้งฐานเลยเพราะว่าเขารู้ว่าเขาสู้กลุ่มชาติพันธุ์ไม่ได้เขาก็ถอยออกไปนะคะนี่คือมันเป็น ลางร้ายสำหรับ ทหาร พม่านะคะ ก็ไม่ทราบว่า มิงอองไลจะแก้เกมอย่างไรนะคะ ถึงจะประกาศนะกฎออกมาให้ ชายอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงสามสิบห้าปีต้องรับเกณฑ์ทหารนะคะแต่ว่า บรรดา ชายนะอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบห้า ก็หนีออกนอกประเทศนะคะที่ทำวีซ่าก็ทำไอ้ที่ไม่ทำวีซ่าหนีออกทางธรรมชาติก็ มากมายนะคะเข้ามายังดินแดนของประเทศไทยเข้าลาวเข้าจีน แถบที่อยู่ติดประเทศอินเดียก็หนีเข้าประเทศอินเดียนะคะ ที่ถูกเกณฑ์ก็คือหมายถึง ผู้ที่ไม่มีหนทางที่จะไปแล้วนะคะ ก็ต้องถูกบังคับให้เกณฑ์ทหารอย่างโรฮิงญานะคะที่ ประเทศพม่าไม่เคยยอมรับว่าเขาเป็นพลเมืองของประเทศพม่าแต่ถึงเวลาคับขันนะคะ ถึงเวลาวิกฤตขึ้นมา ก็ไปเกณฑ์เอา ชายโรฮิงญานะคะ มา เข้ากองทัพนะคะมาเป็นคนของตัวเองนะคะคุณนกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะคุณไม่ยอมรับเขาว่าเป็นพลเมืองของประเทศพม่าประเทศเมียนมา ว่าละเฟือ ว่าละเฟือภาษาสวีเดนทำไมคุณถึงไปบังคับให้เขา มาร่วมทัพจับศึกกับคุณในเมื่อเขาไม่ยอมรับใน การเป็นเผด็จการของคุณ เขาไม่ยอมรับคุณจะไปบังคับเขาอย่างไรอันนี้คุณนกก็ไม่ทราบนะคะนั่นเป็นสิทธิ์ของ มิงออนไลน์นะคะทหารพม่านะคะแต่ที่คุณนก น่าจะไม่เกินเมษานี้นะคะ เมวดี ไม่รอด <laughs> เพราะตอนนี้ กะเหรี่ยงนะคะสหภาพ ส เค เอ็น ยู ไม่ปล่อยนะคะเพราะว่า เขาเตรียมแผนการมานานแล้วคุณนกคิดว่านะตามที่คุณนกติดตามข่าวเนาะและผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ ท่านผู้รู้นะคะที่เขามีประสบการณ์นะคะ เขาได้วิเคราะห์วิจารณ์ออกมาแล้วว่า ไม่น่าจะเกินเมษาหรือพฤษภานี้นะคะจบเกมอย่างแน่นอน อันนี้คุณนกไม่การันตีนะคะคุณนกฟัง คุณนกติดตามข่าวแล้วก็ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้รู้ที่ท่านวิเคราะห์วิจารณ์นะคะและคุณนก ก็ติดตามข่าวคุณนกดูดูแล้วมันก็โอ้โห ตอนนี้ไม่ว่ารัฐไหนๆนะคะก็รบหนักนะคะโดยเฉพาะรัฐกะเหรี่ยงนะคะตอนนี้โอ้โห เต็มที่เลยนะคะ ก็ เขาก็ประกาศอยู่แล้วนะคะว่าเขาจะยึดเมียวดีเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนก ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะพูดผิดผิดถูกถูกหรือใช้ สำเนียงอะไรมันกลับกันอย่างนี้นะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า คุณนกนี่ก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นคนที่พูดไม่เก่งแต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงมาจับ ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับการพูดนะคะ แล้วการพูดของคุณนกนั้นพูดไปเรื่อยนะคะ เรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เป็นเรื่องที่น่าติดตามก็จะพูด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  พูดผิดพูดถูกบ้างก็ถ้าผิดพลาดพลั้งไปเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าผิดพลาดพลั้งไกล ถ้าพูดนะผิดแล้วเห็นไหมคะ ถ้าพูดผิดพลาดพลั้งไป ใช้สำเนียงอะไร มันไม่สละสลวย ไม่ไพเราะเพราะพริ้งหรือพูดผิดพลาดนะคะ พูดจาไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้ก็แล้วกันเนี่ย <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ